สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะและที่สำคัญสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ด้วยค่ะเพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีมีนทุกท่านคะ มารับฟังกันค่ะว่าท่านจะมีเรื่องใจฟูอะไรเกิดขึ้น ในช่วงวันที่ 17-23 พฤศจิกายน 2568 นี้โดยเฉพาะด้านการเงินหลายท่านเริ่มที่จะตุ้มๆต่อมๆแล้วนะคะว่าสัปดาห์นี้การเงินของท่านจะเป็นยังไงบ้างรวมไปถึงการงานด้วยนะคะจะลื่นไหลดีหรือไม่แล้วความรักล่ะ จะสดใสไหมมารับฟังกันได้เลยนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มีนาถึงวันที่ 12 เมษายนท่านก็สามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ ชาวลัคนาและชาวราศีมีนทุกท่านคะในเรื่องของการงาน สัปดาห์นี้ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามนะคะ อันดับแรกท่านจะต้องทำงานด้วยความระมัดระวังอย่าทำอะไรรวดเร็วจนเกินไป นะคะแม้แต่การตัดสินใจในเรื่องต่างๆท่านจะต้องดู คิดวิเคราะห์แยกแยะให้ดีๆ ระวังข่าวลวงระวังภาพลวงตาให้ท่านระมัดระวังการตัดสินใจ ให้มากๆนะคะได้ยินได้ฟังมาก็อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจ หรือแม้แต่ถ้าท่านนะคะถ้ามีใครสักคนหนึ่งมาชักชวนท่านไปทำอะไรก็ตาม ท่านจะต้องไม่เชื่อ ถ้าท่านอยากลงทุน อยากจะทำเหมือนเขาอยากจะทดลองทำอย่างที่เขาพูดท่านจะต้องหาความรู้ซะก่อนอันดับแรกให้ท่านนั้นเอ๊ะและอย่าเพิ่งเชื่อนะคะเพราะท่านมีดวง ตัดสินใจผิดพลาดถ้าท่านขาดความละเอียดรอบคอบโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับเอกสารและตัวเลขนะคะหรือท่านใดที่จะต้องเกี่ยวข้องกับเอกสารตัวเลขต่างๆในรอบสัปดาห์นี้ท่านจะต้องดูให้ดีๆอย่าหูเบาเชื่อคนง่าย ท่านจะต้อง ไม่ประมาทเด็ดขาดเพราะโอกาสสูงถ้าท่านนั้น ไม่ละเอียดรอบคอบท่านจะตัดสินใจผิดพลาดโดยเฉพาะท่านใดที่กำลังคิดที่จะเปลี่ยนงาน นะคะสัปดาห์นี้ท่านจะต้องระมัดระวังให้มากๆนะคะถ้ามีใครสักคนหนึ่ง ชักชวนท่านไปทำงานกับเขามาเลยนะบริษัทเนี้ยโบนัสดีมาก อุ้ยรายได้ดีโอทีเยอะนะคะอย่าไปเชื่อเขานะ ระวังนะคะ ระวังให้ดีๆท่านจะต้องเจาะลึกกว่านั้นนะคะ ทีนี้ในเรื่องของการงานสัปดาห์นี้โดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานประจำท่านอาจจะต้อง เหน็ดเหนื่อยนิดนึงเพราะว่างานที่เข้ามาบางครั้งจะเป็นงานที่มาพร้อมกับปัญหา นั่นก็หมายความว่าจะมีงานใหม่ๆเข้ามาท่านได้รับผิดชอบนะคะ ให้ท่านนั้นสอบถามรายละเอียดถามรายละเอียดของงานให้ดีๆ นะคะปัญหาท่านไม่กลัวหรอก แต่สิ่งที่ท่านจะมักจะเจอก็คือว่าท่านจะเจอกับคนที่ปากกับใจไม่ตรงกันงานมีปัญหาก็ไม่บอกนะคะดูข้างนอกเหมือนงานง่ายแต่พอลงมือทำกลับเป็นงานยากโดยเฉพาะท่านใดที่จะรับงานต่อจากคนอื่นท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์นะคะให้ท่านดูงานให้ดีๆในรอบสัปดาห์นี้ท่านใดที่กำลังริเริ่มทำอะไรใหม่ๆถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีถ้าท่านวางแผนดีแล้วทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้วสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งการเริ่มต้น มันจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะต่อมาสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาช่องทางการทำงานเพิ่มท่านจะค้นพบค่ะมันจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในเรื่องของการงานอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าถ้างานมีปัญหาท่านจะแก้ไขได้นั่นก็หมายความว่าท่านใดที่กำลังแก้ไขกับปัญหาอยู่ท่านจะแก้ไขสำเร็จถ้ามีปัญหาใหม่เกิดขึ้นก็จะเป็นปัญหาที่ท่านแก้ไขได้นะคะอาจจะมีเรื่องที่ท่านไม่อยากได้ยินไม่อยากเห็นอยู่บ้างปิดหูปิดตาไม่ต้องไปใส่ใจตั้งใจทำงานให้เต็มที่นะคะเพราะว่าฝีมือการทำงานของท่านนั้นไม่น่ากลัวแต่สิ่งที่น่าเบื่อหน่ายก็คือเสียงนกเสียงกาไม่ต้องไปสนใจนะคะให้ทำงานด้วยความละเอียดรอบคอบก็พอ ในเรื่องของการเงินของชาวลัคนาราศีมีนการเงินนี่เป็นสัปดาห์ที่ท่านจะถ้าท่านกำลังลุ้นหรือว่ารอคอยเงินจากส่วนใดก็ตามนะคะท่านจะได้รับเงินนั้นๆมันจะมีข่าวดีเรื่องการเงินค่ะชาว ลัคนาราศีมีนท่านจะมีโชคมีลาภด้านการเงินนะคะบางท่านก็จะค้นพบช่องทางใหม่ๆด้านการลงทุนหรือว่านำเงินไปต่อยอดและที่สำคัญมันจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกี่ยวกับการเงินเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีมีนอาจจะมีคนให้เงินใช้นิดๆหน่อยๆหรือไม่ก็บางท่านอาจจะได้เงินจากสิ่งเก่าๆเดิมๆที่ท่านเคยทำมาลงทุนเอาไว้ผลกำไรมาพอดีนะคะมันจะมีเหตุการณ์ให้ท่านได้เงิน ถึงแม้จะได้ไม่มากสำหรับบางท่านแต่ท่านจะได้เงิน ฉะนั้นนะคะถ้าท่านตั้งใจที่จะขอกู้ขอยืมผ่อนผันหนี้สินต่างๆทำได้เลยนะคะจะสำเร็จเหนือสิ่งอื่นใดในรอบสัปดาห์นี้นะคะการเงินของท่านจะเป็นลักษณะได้มาจ่ายไป มีเงินเข้าแต่ก็จะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องใช้จ่ายออกไปทุกครั้งไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามถ้าเป็นพ่อค้าแม่ขายสัปดาห์นี้นะคะมีเงินเข้ามาปุ๊บท่านก็ต้องนำไปใช้จ่ายตรงนั้นตรงนี้ แต่ข้อดีก็คือว่าท่านหมุนเงินได้คล่องขึ้น สำหรับท่านใดที่การเงินเป็นเงินหมุน แม้แต่ท่านใดที่ทำงานประจำเพียงช่องทางเดียว ก็เป็นสัปดาห์ที่การเงินของท่านนะคะ ถึงแม้ว่ารายจ่ายจะจุกจิก แต่ก็มีเงินใช้จ่ายเรื่อยๆ ขอเพียงอย่างเดียวอย่าประมาทด้านการใช้จ่ายก็พอ เพราะสัปดาห์นี้นะคะ รายจ่ายของท่านจะมีเข้ามาเรื่อยๆ โดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวกับบ้านและครอบครัว รายจ่ายที่เกี่ยวกับยานพาหนะ และสิ่งหนึ่งที่ท่านจะต้องระวังให้มากๆ ระวังถูกหลอกยืมเงิน ระวังถูกหลอกให้โอนเงิน ถ้าท่านจะให้ใครกู้ยืมเงิน ท่านจะต้องดูให้ดีๆ แม้แต่ท่านจะโอนเงินไปให้ใครก็ตาม ท่านก็จะต้องดูให้ดีๆ ระวังโอนผิดบัญชี ระวังโดนหลอกให้โอนเงิน ระวังเจอมิจฉาชีพหลอกให้โอนเงิน ท่านจะต้องระวังให้มากๆนะคะ หรือถ้าท่านตั้งใจที่จะซื้อสิ่งของ โดยเฉพาะท่านใดที่จะต้องซื้อของผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ ท่านจะต้องดูให้ดีๆ ระวังโอนเงินไปแล้วไม่ได้สินค้า หรือโอนเงินไปแล้วได้สินค้าแต่ได้ไม่ตรงปก ให้ท่านระวังข้อนี้ให้มากๆนะคะ โอกาสสูงมากที่ท่านจะเสียเงินโดยที่ท่านไม่สมควรจะเสียนะคะ ระวังจะมานั่งเจ็บใจตัวเองนะ โดยเฉพาะเรื่องการ ซื้อสินค้า หรือการให้คนอื่นกู้ยืมเงิน ถ้าท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย จะให้เครดิตลูกค้าท่านจะต้องพิจารณาให้ดีๆนะคะ แม้แต่ท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์ท่านก็จะต้องถ้ามีคนเข้ามาจ้างงาน ท่านจะต้องพูดคุยรายละเอียดของงานให้ชัดเจน และจะต้องพูดคุยเรื่องรายรับให้ชัดเจน ระวังคนเอารัดเอาเปรียบเรื่องเงินเงินทองทองให้มากๆนะคะ เพราะชาวลัคนาราศีมีนท่านเป็นคนที่จิตใจดีนะ ไว้ใจคน คือถ้าท่าน เชื่อใจใครแล้วท่านก็จะเต็มที่เลย แต่คนที่ท่านไว้ใจนั้นมักจะทำให้ท่านเสียหาย บางครั้งเจอคนไม่จริงใจก็มี ฉะนั้นท่านจะต้องระวังข้อนี้ให้มากๆ ระวังโดนแทงข้างหลัง ระวังคนเอารัดเอาเปรียบ ในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งการทำงานหาเงิน หรือว่าศึกษาเล่าเรียน นะคะ คนโสดนี่ปิดกั้นตัวเองสนิท เพราะว่าท่านกำลังใช้ความคิดโฟกัส อยู่ที่เรื่องอื่นๆ ซึ่งไม่ใช่เรื่องของความรักสำหรับท่านใดที่มีคู่และแต่งงานแล้วสัปดาห์นี้นะคะ เป็นสัปดาห์ที่การเงิน ยังคงเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ การเงินหมุนเงินได้ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ คู่ครองคนรักใจดีด้วยจะคอยช่วยเหลือท่าน แต่สิ่งหนึ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังให้มากๆก็คือว่าระวังญาติพี่น้องนะคะ จะนำปัญหามาให้ ถึงได้เตือนว่าจะช่วยเหลือใครเรื่องเงินเงินทองทองดูให้ดีๆนะคะ โดยภาพรวมมีเรื่องใจฟูเกิดขึ้นนะที่การเงินของท่าน ท่านจะมีโชคลาภด้านการเงินแต่ให้ระมัดระวังในเรื่องของการงานนะคะ ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่าน โชคดีมีความสุขกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ